ชายคาเดียวกันลาลาลา
สวัสดีค่ะชายคาเดียวกันนะคะ วันนี้พาคุณมาอิ่มอร่อยค่ะ กับอาหารแบบสบายกระเป๋ารสชาติเข้มข้นนะคะ ใกล้ๆตัวเมืองนี่เอง หากคุณมาในช่วงตัวเมืองนะคะ ตรงเยื้องๆอำนวยเฟอร์นิเจอร์ คุณจะได้พบกับนัดข้าวมันไก่แล้วก็ข้าวขาหมูค่ะ มีหลายคนบอกเราว่าไหนช่วยพาไปดูข้าวขาหมูหน่อยสิอร่อยราคาสมน้ำสมเนื้ออ่ะเรามาดูร้านนี้กันกับที่นี่คุณนัดข้าวมันไก่ค่ะ นี่นะคะคนไก่ของเราสวัสดีพี่แต่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาที่นี่นะคะ นอกจากที่เราจะได้ทานข้าวมันไก่ ซึ่งเป็นตัวชูโรงที่พี่แต่ขายจริงๆแล้วพี่แต่เป็นคนขายอยู่ที่
ตอนนี้ขายอยู่ตรงสมอทองค่ะแล้วก็ย้ายมานี่2
อื ม
ปีแล้วค่ะตอนนี้
ค่ะ แล้วปกติก็โรงเรียนอนุบาลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เด็กๆจะติดใจกับฝีมือตรงนี้นะคะ เรามาดูถึงข้าวขาหมูที่คุณผู้ชมอยากรู้กันดีกว่า ข้าวขาหมูความพิเศษของร้านพี่แต่ค่ะ มันเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ อันนี้ขาหมูเรานะคะจะ
ค่ะ
คือเคี่ยวตุ๋นนานค่ะแล้วก็เปื่อยยุ่ย
อืม อือฮึ อืม
แล้วก็น้ำจิ้มของเราจะไม่เหมือนใครค่ะอร่อยรสชาติ
ค่ะ สูตรพิเศษเฉพาะเนี่ยขาหมูเนี่ยสีสวยจังเลย การต้มมันมีกระบวนการพิเศษแบบไหนบ้าง
คือใช้เวลาตุ๋นนานค่ะเพื่อที่ให้เครื่องพะโล้มันเข้าไปข้างในคือบางคนลูกค้ามาแต่แบบหมูเปื่อย
อืม อืม
<chuckles> เพราะเปื่อยมาก
ค่ะ
ค่ะเพราะตุ๋นนานค่ะพี่ตุ๋น
อืม ขาหมูที่จริงแล้วรสชาติจะออกแบบไหนคะพี่แต่
ขาหมูส่วนใหญ่จะเป็นหวานหวาน
อืม
คือรสชาติจะเข้มข้นหน่อยจะออกหวานใช่ค่ะใช่ค่ะจะออกหวานนิดๆเพราะว่าคนจันทร์จะชอบทานหวานหน่อยเพราะถ้าเป็นรสชาติปกติก็จะไม่หวานมากแต่อันนี้ก็คือจะไม่ไปเน้นหวานมากนะคะ
สูตรแบบคนจันทร์อืม อืม อือฮึ
ก็จะหวานนิดหนึ่งรสชาติเข้มข้นค่ะเป็นสามรสใช่ค่ะ
ค่ะ อ๋อ ส่วนมากของส่วนประกอบของขาหมูแล้วมีอะไรอีกคะที่นอกเหนือจากขาหมูแล้ว
ก็เป็นคากิค่ะพี่ค่ะแล้วก็จะมีพวกตอนนี้คือยังไม่มีพวกไส้จะมีแต่ขาหมูแล้วก็คากิอย่างเดียวสองอย่างค่ะ
อืม อืม จริงๆแล้วเนี่ยแล้วก็มีเสิร์ฟพร้อมไข่ด้วยใช่ไหมคะที่นี่
อีก ใช่ค่ะไข่แต่วันนี้หมดนะ
อ๋อ นอกจากข้าวขาหมูแล้วมีข้าวอะไรบ้างคะในนี้
มันไก่หมูแดงหมูกรอบค่ะแล้วก็ยำไก่แซ่บค่ะ
อ๋อ อืมมีหลายอย่างเลยมีไก่ทอดอีกด้วยนะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยราคาของข้าวมันไก่ตอนเนี้ยข้าวหมูแดงด้วยราคาตอนนี้หมูไก่ก็ราคาขึ้นเนาะแต่ที่นี่เราใช้ราคาประมาณไหนจำหน่าย
แพงใช่ค่ะ ตอนนี้คือเราขายมา2 ปีกว่าราคาเรายังราคาเดิมอยู่ค่ะก็คือข้าวมันไก่30ธรรมดาพิเศษ
อืม อืม
สามพิเศษ40ถ้าเป็นขาหมูหมูแดงหมูกรอบก็ยัง35ธรรมดาแล้วก็พิเศษ40
อืม อ๋อ โอ้แล้วแต่ชอบอืมแล้วก็ยังมีข้าวแบบแนวยำไก่อะไรพวกนี้ด้วย
จ้ะ ยังราคาเดิมใช่ ใช่ค่ะยำไก่แซ่บค่ะ
เป็นเมนูเพิ่มหรือคนชื่นชอบคะ
เมนูนานแล้วค่ะพี่ตั้งแต่เริ่มเปิดร้านเลยค่ะก็
อืม
ธรรมดา35พิเศษ40อยู่เหมือนเดิมจ้ะ
หลายคนที่ไม่เคยกินยำไก่แซ่บเนี่ยมันเป็นยังไงคะเป็นส่วนผสมเหมือนลาบหรือยังไง
ใช่ใช่ค่ะคือ
อ๋อ
เป็นไก่ทอดแล้วก็เอามายำเป็นเหมือนลาบเลยพี่
เหมือนลาบด้วยอะไรแบบนี้นะคะข้าวไก่ทอดที่นี่เขาก็ว่าเด็กๆนิยมชอบเพราะว่าติดมาจากโรงเรียนอนุบาลที่เด็กๆชอบด้วยใช่ไหมคะให้พี่แต่ลองทำข้าวขาหมูให้เราดูสักจานสิคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ไก่ทอด ค่ะ ได้ได้ค่ะ
เพราะว่าจะได้ให้คนได้รู้ว่าราคาตอนนี้อยู่ที่
35ธรรมดาค่ะพิเศษ 40
35 เดี๋ยวให้พี่แต่ลองสับให้เราดู
ได้จ้ะ
ส่วนมากนิยมคนหนังนี่คนชอบไหมพี่แต่
ใช่ค่ะหนังอะจะเยอะมากเลยพี่ส่วนใหญ่จะเลาะแต่หนังอย่างเดียว
<laughs> จะวัยไหนก็ชอบใช่ไหมคะความเป็นหนังของเราด้วยสูตรนี้มาตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่พี่แต่หรือว่ามาทำกันในครอบครัว
<chuckles> ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรจากเมื่อก่อนที่เคยอยู่ร้านที่บ้านนะคะพี่ที่สกลค่ะ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้จะไม่ใช่ของที่บ้านทำแต่จะเป็นของที่เมื่อก่อนเป็นลูกมือค่ะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เลยได้สูตรมา
น้ำจิ้มอะคะพี่แต่เราต้องทำเองไหมหรือเป็นน้ำจิ้มสำเร็จ
ทำเองค่ะพี่อันนี้น้ำจิ้มจะ
อืม
ไม่สำเร็จส่วนใหญ่ที่ร้านจะเป็นน้ำจิ้มทำเองส่วนใหญ่เลยพี่
อ๋อ อ๋อ่
ค่ะไม มีสำเร็จพี่อันนี้น้ำจิ้มส่วนใหญ่จะเป็นน้ำจิ้มทำเองหมดเลย
อืม อ๋อแบบนี้นะคะถ้าใครชอบมีไข่ก็มีไข่ด้วย
ใช่ค่ะพี่
เนาะ
หมด
ส่วนมากจริงๆนี่ผักดองผักดองนี่ก็ทำเอง
ใช่ผักดองนี่จะเป็นซื้อมาแล้วก็มาผัดเองค่ะพี่เพราะว่าทำไม่ไหว
อ๋อ อ
<chuckles> ตอนืนี้ทำไม่ทันค่ะ
ม คือกระบวนการแหละผักกาดดองที่ตลาดมีจำหน่ายแต่เรามาล้างมาต้มมาทำนะคะเสริม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต้องมาผัดเอาเองต่างหาก
นี่
อันนี้จะเป็น 35
ข้าวขาหมูนี่คือ35เองเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่
ปกติเราทานขาหมูนี่จะเจอ50เบื้องต้นแล้วเนาะ
อาใช่ค่ะพี่ก็จะเป็นส่วนใหญ่40พี่แล้วก็50เลยค่ะแต่อันนี้ก็จะ35
ใช่ไหมคะ อื ม นี่เวลาเสิร์ฟ1เซตต่อคนที่ชอบจะราดเลยก็ได้หรือค่อยๆราดจิ้มก็ได้
ใช่ ส่วนใหญ่จะแยกเลยพี่เพราะว่าบางคนราดน้อยราดมาก
อ๋อ อ
เราให้
ืม
บางคนบอกขอ ราดเยอะเราก็ตักให้เยอะหน่อยเขาก็ไปราดของเขาเอง
อืม อ๋อสูตรอันนี้ที่เป็นสูตรของที่ไหนนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรของสกลค่ะ
อ๋อจังหวัดสกล
ใช่ค่ะ
นี่คือข้าวขาหมูนะคะลองแวะเวียนมาทานสตาร์ทเริ่มต้นที่
35ค่ะ
35 บาทคุณผู้ชมดูสิคะ35 บาทนี่อิ่มเลยนะในมื้อเช้านะคะหลายๆคนที่ชื่นชอบเคียงกับผักที่นี่ใครมาทานก็ประทับใจนะคะทั้งๆที่บอกว่าเอาผักเยอะได้ <laughs> ขอผักเยอะได้น้ำซุปชอบอะไรบอกได้เลยเดียวแล้วก็น้ำจิ้มสูตรแซ่บด้วยค่ะกับนี่พี่แตมาค่ะกับข้าวขาหมูนะคะร้านคุณณัฐข้าวมันไก่นะคะเดี๋ยวเราจะไปอีกมุมหนึ่งกับรสชาติความอร่อยของหน่อเขาที่เป็นกาแฟรสชาติเข้มข้น
ค่ะ
ที่นี่ด้วยขอบคุณพี่แต่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้เปิดทุกวัน
ทุกหยุดวันอาทิตย์วันเดียวค่ะ
หยุดวันอาทิตย์วันเดียวเปิดตั้งแต่
ใช่ 6:30ค่ะจะถึงบ่าย 3 โมง
6:30 ถึงบ่าย 3 โมงนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปกันที่อีกมุมหนึ่งกับร้านกาแฟกันค่ะ
ชายคาเดียวกัน
ขึ้นเนินลงเนินอำนวยเฟอร์นิเจอร์ที่เราว่ากันนะคะคุณก็จะเห็นโต๊ะกาแฟตรงนี้ด้วยนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูกับนัดกาแฟด้วยนะคะแต่สวัสดีพี่เดี่ยวนะคะ ร้านเดียวกันใช่ไหมคะสองสามีภรรยาช่วยกันเป็นอย่างดีนะคะน้องนัทนี่คือชื่อลูกชายเนาะหลายๆคนก็มาเรียกพี่นัทพี่นัทนึกว่าคนนี้เป็นพี่นัทใช่ไหมนะคะ มาที่นี่เนี่ยเขาบอกว่ามีกาแฟสูตรพิเศษนั่นคือ หน่อเขาด้วยนะคะ
ก็จะเป็นชาผสมกาแฟพี่
อือฮึ
ครับก็เป็นสูตรเก่าแก่แล้วพี่เป็นสูตรคนแก่ๆที่อยู่แถวนครสวรรค์ชัยนาทอะไรพวกนี้พี่เขาจะ
ค่ะ อืม
ชงเป็นชาผสมกาแฟโบราณแต่สมัยก่อนเขาจะชงผ่านถุง
อ๋อ
ของผมก็มาใส่ผ่านเครื่องเอาไม่ต้องตั้งหม้อไม่ต้องแช่ชาทิ้งไว้
อ๋อ อื
ก็จะได้ชาใหม่ๆหอมๆ
ม สมัยก่อนก็เป็นชายกแบบ
ครับ เป็นยกเป็นชักครับ
แต่ตอนนี้เทคโนโลยี
ก็ชงใหม่ๆผมก็ชงแบบนั้นตอนหลังมาเครื่องมันสามารถทำได้
อืม สะดวกกว่าด้วย
อุณหภูมิเขาได้ด้วยพี่รสชาติใช่ครับความสะอาดแล้วก็ได้รสชาติครับผม
ความสะอาดด้วยอืม ค่ะไหนลองชงให้แป๊กดูหน่อยเริ่มจาก
ได้ครับผม ชาพี่จะลองชาก่อน
ที่นี่ใช้ชาดีเลยเนาะ
ใช่ครับ
อืม อันนี้เป็นชาสีแดงๆใช่ไหมคะอืมชาโบราณนะคะ
ใช่ครับชาโบราณพี่ครับก็จะปูชาก่อน
อ๋อใส่ชาอ๋อแล้วก็รวมกับกาแฟที่บดแล้วเลย
ครับ รวมกับกาแฟพี่ใช่ครับ แต่ผมจะเอากาแฟไว้กลางเพราะว่าเม็ดกาแฟโบราณเขาจะเหนียวหน่อยต้องเอาไว้กลางแล้วก็ชาอยู่ข้างบนจะไม่ติดเครื่อง
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
<laughs> ครับ
เท่ากับเป็น2-3ชั้นเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
แหมถ้าเป็นนั่นเขาก็บอกมันมี layer ชั้นของมันจริงๆนี
<laughs> ใช่ครับ แต่น้ำที่ออกมาสีเขาจะไม่ออกเป็นชาไปทีเดียวจะออกน้ำตาลน้ำตาลพี่
่ เหรอคะ
ครับ เพราะผสมกับกาแฟครับ
อ๋อไอ้คำว่าหน่อเขานี่มันมาจากไหนก็ไม่รู้เนาะ
ใช่พี่จาก อาโกสมัยก่อนๆนะครับ
อืม
เขาจะเรียกกันเวลาเขามาสั่งเอาหน่อเขาหน่อเขาก็จะเป็นจะรู้กันแล้วว่าเป็นชาผสมกาแฟครับ
อ๋อ
มันจะเป็นชื่อเรียกสั้นๆง่ายๆหน่อย้พี่ครับ
สั นๆ ถ้าใครที่อยากทานเมนูหน่อเขาเนี่ยอยู่ที่ราคาเท่าไรคะพี่นัท
20ครับ
อ๋อ
ผมจะขาย20เริ่มต้นเลยพี่ก็จะ20 ราคาเดียวเลยทั้งถุงทั้งแก้ว
20 บาท อ๋อเหรอคะ
ครับผม
โอ๊ยนี่ใช้เครื่องชงไม่ได้ขึ้นราคา
ไม่ได้ขึ้นพี่ราคาเดิมครับผม
อ๋อ พี่เดี่ยวเองนี่ก็โอ้โฮมีหลายเมนูมากนะคะนี่รวมกว่า20กว่าเมนู30ได้มั้งคะ
<laughs> ครับ ได้พี่อยู่ประมาณ 20
เอสก็มีคาปูชิโน่อะไรพวกนี้กาแฟสด
ครับผมเป็นกาแฟสดก็มีครับมีก็มีครบครับมีอเมริกาโน่ เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่มอคค่าลาเต้มีครับผม
อ๋อกาแฟสดนี่เริ่มต้น30เองเนาะ
35ครับผม
อ๋อ 35 30 อ๋อ
30จะเป็นร้อนครับแล้วก็ 35จะเป็นเย็นครับผม
อ๋อ นี่หน่อเขา20บาท
ครับ
คุณผู้ชม ผงกาแฟอันนี้เราเป็นผงเหมือนผงโอเลี้ยงผงพวกนี้เปล่าคะ
ใช่ครับผงกาแฟนี่ถ้าเป็นกาแฟโบราณจะเป็นผงโอเลี้ยงก็จะเป็นผงของกาแฟโบราณครับ
อ๋อ อ๋อเป็นผงแบบกาแฟโบราณ
แต่ถ้าเป็นกาแฟสดจะเป็นเมล็ดครับ
อ๋อที่นี่เราคั้นเมล็ดอื
เป็นเมล็ดสั่งมาอีกทีหนึ่งครับ
ม โอ้โฮสีสัน เฮ้ยสีมันดูผสมผสาน
สีมันดูใช่พี่ถ้าเป็นชาเลยมันก็จะแดง
เออคล้ายๆปูนคล้ายๆอิฐเลยเนาะ
กาแฟก็จะออกดำใช่ครับผม เป็นทูโทน
อื มใช่ๆๆโอ๊ยน่าทานอะเข้มข้นอะ มันเหมาะสำหรับคนที่กินชาชอบชาแต่ว่ากาแฟทานไม่ได้มาก
<laughs> ใช่พี่ช อบรสกาแฟแต่ว่าอยากได้กลิ่นชา
อืมอืมๆมันก็เลยได้ความคุ้มค่าแบบเข้มข้นแบบนี้ด้วยนะคะความพิเศษของที่นี่นะคะคุณผู้ชมมันจะมีรูปแบบของกาแฟที่รสชาติเข้มข้นแล้วก็ที่สำคัญใครเป็นสายพวกน้ำบ๊วยอิตาเลียนโซดาที่นี่ก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะคะมีน้ำเขียวใส่บ๊วยที่นี่ก็น่าลองทานด้วยนี่ใส่แก้วแล้วค่ะ
ครับผม ใช่ครับ
เหมือนพวกชาชัก
ใช่พี่
อะไรสไตล์นี้เลย
ใช่ครับจะเหมือนชาใต้ชาชักอย่างเงี้ยครับ
เออโอ้แล้วก็ top ด้วยนมสดเหรอคะ
ครับผม
ว้าวหน่อเขา นี่ค่ะบ่ายๆร้อนๆอย่างงี้นะคะนี่หน่อเขาพี่เดี่ยวถือไว้เลยค่ะนี่นะคะ
ครับผม จ้า
กาแฟสดความอร่อยเนี่ยเข้มข้นเนาะแล้วก็แต่ละร้านจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
จุดพิเศษที่สุดก็คือการคัดสรรเมล็ดและคุณภาพ
ใช่พี่
และที่สำคัญราคาในยุคนี้ด้วย
ราคาด้วยพี่ใช่ครับผมเองก็ยังขายราคาเดิมไม่ขึ้นครับ
ค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ไหนแป๊กลองดูสิคะนี่
ครับผมจ้ะ
สีสันสวยคุณผู้ชมน่าทานบวกกับความเข้มข้นที่หลายๆคนชื่นชอบด้วย
ครับ
สำหรับมุมกาแฟของร้านณัฐข้าวมันไก่บริการกี่โมงคะ
ครับผม เปิดพร้อมกันกับร้านข้าวเลยครับเปิดตั้งแต่ 6:30ครับแล้วก็ปิดประมาณบ่ายสามบ่ายสามโมงถึง 3:30ประมาณนี้ครับ
อือฮึ อืม 6:30 ถึงบ่าย 3 ทุกเมนูทานได้เลยแต่เช้า
ทานได้เลยครับสั่งได้เลยครับครับผม
ใครมาบอกว่าหน่อเขาแล้วกัน
หน่อเขาใช่พี่ครับ
อย่างที่เราอยากทานนะคะเปิดปิดยังไงตอนนี้ก็มีแบบการส่ง
ครับ
Delivery และที่สำคัญที่นี่รับคนละครึ่งด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
รับครับ ครับ ครับผมสวัสดีครับ
พี่เดี่ยวนะคะแล้วก็พี่แต่ด้วย 2คนค่ะช่วยกันนอกจากตอนนี้โรงเรียนปิดเนาะ
ครับ โรงเรียนปิดครับ
ก็เลยมาเปิดร้านตรงนี้เลยก่อนเดี๋ยวโรงเรียนเปิดค่อยว่ากันใหม่นะคะแล้วก็มาดื่มความอร่อยกับหน่อเขาเมนูชาผสมกาแฟรสชาติชื่นใจกับชายคาเดียวกันที่คุณแนะนำนะคะวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผม ครับ ครับสวัสดีครับ
เดียวกัน
นึกถึงกระเบื้องสุขภัณฑ์นึกถึงบ้านวัสดุ ผู้เชี่ยวชาญด้านกระเบื้องสุขภัณฑ์ เชิญสัมผัสโชว์รูมทันสมัย กว้างขวาง เดินสบาย กระเบื้องแกรนิโตและสินค้าคุณภาพดีหลายแบรนด์ชั้นนำ คอตโต้ คัมปาน่า โซซุโก โคเลอร์ อเมริกันสแตนดาร์ด พบกับมุมผ่อนคลายกับคอตโต้คาเฟ่ Design Service บริการออกแบบห้องน้ำสวย โดยผู้เชี่ยวชาญ Creative Designer จากคอตโต้ บ้านวัสดุส่งฟรี ส่งเร็ว ทันใจ บ้านวัสดุถนนพญาตรัง เลยโลตัสไปเพียง 2 กิโลเมตร โทรศัพท์ 039 324 135-6 เจริญเคหะโฮมมาร์ทใกล้โรงเรียนลาซานเปิดบริการวันจันทร์ถึงวันเสาร์ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา เราพร้อมบริการด้วยใจ ฝากไว้ด้วยความซื่อตรง ดำรงด้วยความเป็นธรรม ราคายุติธรรมสม่ำเสมอ ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่าน ทั้งในอดีตและปัจจุบัน และว่าที่ลูกค้าในอนาคต ร้านเจริญเคหะ สี่แยกโรงแรมเมืองจันทร์และเจริญเคหะโฮมมาร์ทเปิดบริการมายาวนาน เป็นการการันตีว่าเราอยู่ด้วยความสุจริตและสร้างความเชื่อมั่นว่าสินค้าดีมีคุณภาพและบริการที่ดี อบอุ่นเป็นกันเอง พร้อมที่จะดูแลลูกค้าแก้ไขปัญหาเรื่องบ้าน ด้วยความยินดีและรวดเร็ว เจริญเคหะโฮมมาร์ทใกล้โรงเรียนลาซานโทรศัพท์ 039 311 781 039 355 115 039 355 117-8